ผมสงสัยมานานว่าทำไมคนไทยกลัวผี ทำไมเราถึงมีสิ่งที่ห้ามเยอะมาก มีสิ่งที่ไม่มีเหตุผล แต่ว่าเราต้องกลัวมันอะไรเงี้ยหลายอย่าง ทำไมคนไทยเชื่อสิ่งลี้ลับ ทำไมเราถึงคิดไม่เหมือนกัน ทำไมทุกวันนี้เราถึงคุยกันไม่ได้ เราเปลี่ยนความคิดกันไม่ได้อะไรเงี้ย ทำให้ผมย้อนไปดูว่าก่อนหน้านั้นมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมนักโฆษณาไทยถึง อยู่ในเวทีระดับโลกตลอดเวลา ทำไมเรามีเราทำโฆษณาเก่ง มันน่าจะมาจากการที่เรา เราทำโฆษณามาตั้งแต่ยุคยุคสงครามเย็นแล้ว เราเราเราเก่งเรื่องนี้มากๆ แล้วมันอาจจะส่งผลมาจนถึง ปัจจุบัน ผมชื่อตะวันวัตุยาครับ ผมเป็นจิตรกรที่ผมถนัดคือผมชอบวาดคน ผมชอบวาด portrait ชอบวาด figure งานส่วนใหญ่มันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้ แต่ว่ามันคอนเซ็ปต์มันก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนไปแล้วแต่ความสนใจครับ ผมผมจะมีมีงานที่ค่อนข้างหลากหลาย
ถ้าพูดถึงงานตอนนี้ปัจจุบันนี้ที่แสดงอยู่นะครับ เป็นงานที่ชื่อว่าชั่วฟ้าดินสลายเนี่ย มันมีเรื่องเล่าที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ
คือมันเริ่มมาจากผมค่อนข้างสนใจ ประวัติศาสตร์ ช่วง การโฆษณาชวนเชื่อใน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 ยุคประมาณยุคจอมพลสฤษดิ์ ยุคเป็นมันเป็นยุคยุคสงครามเย็นนะครับยุคที่ ซี ไอ เอ อยู่ อยู่ในหลายๆประเทศในเอเชียเยอะมากรวมทั้งไทยด้วย แล้วคือจริงๆไอ้ความสนใจเนี้ยมันมันมันต่อเนื่องมานานแล้วมันมาจากที่ผมเคยไปทำโปรเจกต์ในพัดพงพัดพงนี่มันก็เคยเป็น safe house ของ ซี ไอ เอ มาก่อนอะไรเงี้ยพอเริ่มได้รับรู้ข้อมูลหลายๆอย่างมันก็มาปะติดปะต่อ จน มาเป็นงานชุดนี้ครับ จริงๆแต่ก่อนผมทำงาน watercolor แล้วประมาณสองปีที่ผ่านมาเนี่ยผมมากลับมาทำงาน canvas ด้วยอะคริลิกแล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับยุค อ่า seventy เป็นยุคที่แบบผมเกิดแล้วก็เป็น ต่อเนื่องมาจนถึงเรื่อง แฟชั่นเรื่อง เพลงเรื่อง pop soft power pop culture เรื่อง Cold War ผสมกันซึ่งมันมันเป็นซีรีส์ที่ ผม นอกจากโชว์ที่ไทยแล้วผมก็ไปโชว์ที่โตเกียวที่ไทเป แล้วก็กัวลาลัมเปอร์แล้วก็นิวยอร์กเมื่อสองเดือนที่แล้วเพิ่งผมเพิ่งไปโซโล่ที่นิวยอร์กมาเนี่ยจะเป็นงานที่ที่มีความคล้ายคลึงกับงานแบบนี้แหละเป็นเป็นลักษณะรูปภาพมาปะติดปะต่อกัน เป็นเป็นหลายๆอย่างจะเป็นสิ่งที่มาที่อยู่ในอดีตครับ ทีนี้พอมาถึงงานชุดเนี้ยผมสนใจเรื่อง เรื่องเรื่องสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคนไทยตอนนี้แต่ว่าผมพูดถึง ย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ว่าเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่ มันเป็นเรื่องเรื่องจริงอ่ะแล้วให้ผมผมให้นักวาดการ์ตูนทำมันเป็นการ์ตูน มันมีอยู่สองเหตุการณ์ที่แทรกเข้าไปคือเผาถังแดงกับกบฏผีบุญผมผมพัฒนาคอนเซปต์อย่างนี้ผมไม่ได้เป็นคนที่ที่มีไอเดียแล้วก็คิดคอนเซปต์จนเคลียร์แล้วค่อยทำผมจะค่อยๆ เหมือนประดิษฐ์ไม่ใช่ประดิษฐ์อ่ะคือ ค่อยๆค้นหามันมันค่อยๆพัฒนาใช้คำนี้ดีกว่าผมค่อยๆพัฒนาคอนเซปต์ไปด้วยระหว่างทำแล้วงานที่เห็นเนี่ยมันไม่มีการ การร่างไม่มันไม่มีการการแบบ อ่าสเก็ตไม่มีไม่มีไม่มีแผน เรามีแผนหลวมๆเท่านั้นเองแล้วเรามีข้อมูลอยู่มันคล้ายๆ collage คล้ายๆเรามีรูปหลายๆรูปแล้วเราก็เลือกว่าเราจะวางตรงไหนบางครั้งเราก็เปลี่ยนมันอะไรเงี้ยผมใช้วิธีการทำงานแบบนี้มามา มามาตลอดคือผมอยากได้ความไม่ไม่ ไม่เกรงไม่ไม่ไม่ตายตัวอะไรเงี้ยครับครับ
คือมีความเป็น improvise ค่อนข้างสูง
ใช่ใช่ใช่ คือโอเคคอนเซปต์แรกมันคือกำแพงประเทศเรามันมันคล้ายกับประเทศที่เขาแบ่งเป็นเป็นสอง ในในความรู้สึกผมนะเราคล้ายๆ เยอรมันตะวันออกเยอรมันตะวันตกหรือเราคล้ายๆเกาหลีเหนือเกาหลีใต้อะไรเงี้ยแต่เรายังยังมันยังไม่ได้เกิดขึ้นขนาดนั้น แต่ว่ามันอยู่ในใจใช่ไหมทำไมเราคุยกันไม่ได้อะไรเงี้ย ผมก็ผมก็เลย พอดีว่าผมมาดูสเปซที่แกลเลอรี่เนี้ยแล้วผมเห็นว่ามันมีทางเข้าสองทาง มันสอดคล้องกับไอเดียที่ผมอยากจะแบ่งพื้นที่มันเป็นสอง สอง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 สเปซ ก็พอดีว่าได้คุยกับทางเจ้าของแล้วเขา ค่อนข้างให้อิสระกับผมใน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 การทำสิ่งที่ผมอยากอยากอยากจะทำมันเลยเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมา หลังจากนั้นผมก็มาดูว่าผม ผมจะทำกำแพงสองข้างให้มันไม่เหมือนกัน ด้านหลักด้านแรกอ่ะมันก็คือด้านที่มันเป็น รวมไปด้วยคำโฆษณา ยุคสงครามเย็น คือถ้าถ้าจำกันได้นะผมว่ามันก็ยังมีให้เห็นอยู่นะเป็นโปสเตอร์ที่มีสองข้าง คอมมิวนิสต์กับเสรีภาพ มันก็ชัดเจนอะว่าเสรีภาพมันคือคืออเมริกัน ก็คือมันเป็นคำ ที่ชัดเจนเลยว่าคือฝั่งของของโลกเสรีใช่ไหมส่วนคอมมิวนิสต์ก็คือจีนก็คือรัสเซีย ตอนนั้นก็คือใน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 โปสเตอร์มันก็จะเห็นว่าฝั่งคอมมิวนิสต์เนี่ย ทุกคนก็จะต้องทำงานกันเหมือนเป็นวัวเป็นควายถูกบังคับ อดอดอยากอยากอะไรเงี้ย แต่ในฝั่งเสรีภาพ ก็ดูดูว่าทุกคนแบบมีความสุขอยู่ดีกินดีมีสิทธิ์มีเสียง มีอิสระเสรีอะไรเงี้ยแต่ความจริงมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะ ผมก็เนี่ยก็เอาเอาไอเดียจากโปสเตอร์เนี้ยมามามาแบ่ง ให้มันชัดเจนเลยว่าฝั่งเสรีภาพคือฝั่งเมื่อกี้ที่พาไปดูมันจะเป็นสี แล้ว คำ ที่อยู่ในนั้นมันก็จะเป็นคำที่เป็นคำโฆษณาคำเหมือนเราเวลาเราดูโฆษณาทีวีใช่ปะ มันก็จะมีแต่คำดีๆมันจะมีแต่เรื่องดีๆอ่ะเหมือน เขาต้องการให้เราซื้อสินค้าเขาอะไรเงี้ยก็เหมือนกันที่ฝั่งสีเนี่ยจะเป็นคำที่พาเรา ประโลมเรากล่อมเราให้เราแบบเชื่ออะไรเงี้ย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งผมอยากให้มันมันตรงข้ามกันผมก็เลยใช้สีขาวดำใช้เป็นโมโน monochrome แล้วผมนึกถึงรูปแบบของสิ่งที่มันเป็นพื้นที่สุดของคนคนระดับรากหญ้าที่สุดซึ่งไอ้การ์ตูนการ์ตูนเล่มละบาทเนี่ยผมคิดว่าในยุคก่อนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันเข้าถึงทุกคนได้ซื้อแล้วมันคือบาทเดียวอ่ะมันเหมือนมันถูกมันมันเป็นหน่วยแรกของของเงินเราอ่ะใช่ไหมมันเหมาะที่จะเอามาเอามาใช้รองรับคอนเซ็ปต์ผมก็เลยเอารูปแบบของการ์ตูนเล่มละบาทมามาใช้ในฝั่งนี้ครับมันก็จะเต็มไปด้วยคำ ที่จริงๆมันเป็นคำที่เราพูดในชีวิตประจำวันมันไม่ได้หยาบคายอะไรผมว่าทุกคนพูดคำเหล่านี้ เพียงแต่ว่าเราอาจจะพูดกับเพื่อนสนิทล้อเล่นหรือพูดแล้วก็มีเรื่องกันหรือแต่มันเป็นคำที่ที่ที่คนทั่วไปใช้ครับ คือจริงๆไอ้พวกนี้ผมมีไอเดียมาจาก เวลาที่ เรา เราผ่าน บ้านที่ มีคนมือบอนมามาเขียนคำอะไร หรือ หรือพ่นอะไรตามเนี่ยตามรั้วบ้านแล้วก็เจ้าของบ้านเขาอาจจะไม่ชอบแต่เขา เขาอาจจะไม่มีสีที่มามาเปลี่ยนทั้งกำแพงเขาก็ทำได้แค่ลบข้อความนั้นซึ่งบางทีเราก็ยังอ่านมันออกอยู่ดีอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นไอเดียอย่างหนึ่งที่ผมเอามาใช้ผสมกับ painting อะครับ
คาดหวัง อะไรบ้างที่จะให้คนเข้ามาดูงานศิลปะของ คุณตะวันชุดนี้เนี่ยแล้วได้อะไรกลับไปบ้าง
อืมจริงๆแล้วมัน อาร์ตมันก็ไม่ได้ เปลี่ยนแปลงอะไรได้นักหรอกครับแต่ว่าผมเหมือนผมผมอยากจะบันทึก สิ่งที่มันเกิดขึ้นผ่าน อ่า painting มันเป็นงานที่ผม เหนื่อยกับมันมากๆก็ตั้งใจมากครับผมเข้ามาวาดรูปที่เนี่ยเป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็ม ก็ ไม่ซับซ้อนอ่ะมันเป็นคอนเซ็ปต์มันมันค่อนข้างไม่ซับซ้อนมันเป็นสิ่งที่ที่มันเกิดขึ้นกับเราอ่ะ ก็อยากให้มาดู แล้วก็ไม่ต้องชอบก็ได้ก็คิดไม่เหมือนผมก็ได้ ถ้ามีเวลาขอเชิญนะครับ
เป้าหมายถัดไป ยังไงบ้างครับว่าเราจะเดินหน้าไปในทิศทางไหนต่อครับ
คือผมก็มีไอเดียอยู่หลายๆไอเดียครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเรื่อง พวกนี้ที่มันเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เกี่ยวกับอะไรเนี่ยผมอาจจะพอแล้ว แล้วจริงๆช่วงโควิดที่ผ่านมาผมมีงานเยอะมากอะผมโชว์ทำโชว์เยอะเยอะมากๆจนผมเหนื่อยแล้วผมตอนนี้ผมไม่ได้รับงานเลยปีหน้าก็ค่อนข้างว่างอยู่ครับเพราะผมอยากจะว่างเพื่อจะได้ reset ตัวเองได้มีอะไรใหม่ๆเข้ามาแล้วจะมีที่ตกลงไปแล้วก็คือปี สองพันยี่สิบสี่ มีไป residency ที่ประเทศฝรั่งเศส ครับแต่ปีหน้าจริงๆก็อาจจะมีไปโจฮันเนสเบิร์กแต่ยังไม่ไม่ไม่ confirm จริงๆผมทำงานกับแกลเลอรี่ต่างประเทศมากกว่า ที่ ที่ไทยเนี่ยผมไม่ได้มี สังกัดอะไรแต่ว่าผมมีที่คล้ายๆสังกัดก็คือมีทำงานกับแกลเลอรี่ที่โตเกียวหนึ่งอัน ทำงานกับแกลเลอรี่ที่ ที่นิวยอร์กหนึ่งแกลเลอรี่แล้วก็สิงคโปร์ ซึ่งเราก็มี plan ในอนาคตกันอยู่ครับ อันนี้ก็ อันนี้มาจากโปสเตอร์เลยใช่รูปควายสองตัวเนี่ยคืออยู่ในโปสเตอร์ฝั่งเสรีภาพจริงๆเลย แต่ว่ามันมันจะมี detail อีกว่าจะมีคนทำนามีอะไรซึ่งผมรู้สึกว่าผมไม่ต้องวาดแล้วผมมีแค่ควายสองตัวนี้มันก็บอกอะไรได้เยอะแล้ว แล้วผมก็มาผสมกับ เนี่ยคำ โฆษณาอะไรเงี้ยแล้วแบบบอกว่าแจกฟรีแต่ก็ยังขายอะไรเงี้ย <laughs> แบบแบบมันเหมือนสิ่งที่เรา ถูกหลอกอยู่อะ ใช่ไหม